โอ้ ปลาช่อนครับผมปลาช่อน <laughs> นี่ครับเป็นพอดี บ่าวแอร์ใส่ลุยเพิ่นมาสูบปลาสูบหนองครับผมเพิ่นโทรเอิ้นมามากิน ต้มส้มปลาเผาปลาครับผมผมก็เลยเป็นพ่อครัวซะมื้อนี้
ว่าดานป่า สิแตกอยู่ว่าเขาเลยวะเห็นเขาเดาอยู่ฟังกันโม่อยู่เนาะ
นี่ครับ เผาปลาคอปลาชะโดพร้อมเด้
อยากจมนี่เฮา
ต้มส้มปลาปลาก้าพร้อมเลยครับมื้อนี้ ใส่ใบสมมงโอ้ยใบใบสมลมครับ
อันใดน้ำบ่
สูตร บ้านๆอีสานบ้านเฮานี่แหละ
น้ำพุบ่
เออ สายลุยกับสมสายลุยนะครับลงแล้วครับมาที่นี่ อันนี้ยังโคโลอยู่หัน พอดีย้ำอ่อนตัวนั้น โอ้อาชีพเก่าตัวนั้นเพิ่นเอาแถว <laughs> พูดอ่ะ เพิ่นเพิ่นเอาซุ่มไปซักซบเจียวได้ครับเนี่ย
จับเอาลงจับให้อีก
อืม
นั่นไอ้ซุ่มนึงขังอยู่ทาง
โอ้แอะแอะพุ่นพุ่นป๊อดคือลำหางลำหูใหญ่เห็น ยอดไปเลยครับผมเดี๋ยวผมเป็นพ่อครัวเองครับผม ล้างเห็ดกับข้าว เห็ดในอยู่ในกิน สู่เพิ่นเพิ่นลงน้ำครับผม ผม มันแบบ เออ เดี๋ยวนะ ต้มส้มปลากา นี่ตัวให้ไข่ครับผมแม่ไข่พร้อม ไข่ทุกตัว เพราะว่าช่วง ฝนท้ายท้ายฝน ฝนกำลังมาเมื่อกี้นี่ต้มแล้วเท่นึงครับน้ำขวมหม้อขวม ยังครับ รออีกรอบ นั่นนั่นนั่น บ่อนบ่อนใหญ่อยู่ในหันเด้อ โอ้
โอ้สองกระสอบสามกระสอบเลย
นี่ครับ
อันละไปซะแม่มึง
เกีย
บน ล่างเลยก็ได้
เอ๊ะตั้งเลย เก๋อัดเอาได้มือนี่
เออไว้
แต่เรื่องพันหัวเหรอ
โอ้จะบ่กิ่งไล่กันคือองเลยบ่เนี่ย
มันสิกิ้งลงไปว่าเรียกมังกรมันดอก
เดี๋ยวว่าได้คนกิ่งลงไป
ไอ้ยังก็แพนด้า
บักเอ็กมาอย่างเด้อ ป้าบักเอ็ก
พอจะเป้าเมื่อได้แต่ อันแหว่า
โอ้บ่เออไว้ให้นี่ละ
เออ จะหาทั้งคืนได้หรอบ่แรงแต่ว่าจะบ่สูบนี่เด้
เดี๋ยวผม
ไล่หา
อืม
จะไปเป้งกันไปทางออกอีนั่น
ไล่ลงมาแล้วก็
สูบเบิดน้ำมันคือพ่อเลย
กัดเป็นล็อกเป็นล็อกไว้มันโอ้ยมันบ่
แม่น มัน
ท่วมหัวกะโหลกแล้วข้างนี้
เฮาเอาแหดีกว่า
พุดลง
คือเฮาล็อกเอาเฮากัดไว้เป็นล็อกเป็นล็อกเอาน่ะเฮาเหือน้ำฟังมันขึ้น
นั่น
กัดไว้เป็น
บ่คือเอาแย่หรอก แต่เอาอึ้งผู้เดียวบ่กล้าลงเอาซ้ำเนี่ยมันกัดมันหลายครับผู้ท่าน
นี่ครับ <laughs>
โอ้ยพากันอักคักรวด บ่คือจังเอ้ยพ่อเฮ็ดปวกหมูใหญ่เอ้ยหมูมาเก็บซอยพ่อเนาะเก็บเก็บใส่กระตาเงี้ยร้องไปอาดลาดแล้วบักตี
อืม
ธรรมะธรรมโมอยู่ว่าเห็นบ่
อ้าวกินเลย
กินเลยกินเลยมันต้องกินที่ละยอง
นี่ครับ โอ้คือเด็กคักแต่ปลาคอตัวนั้น <laughs> เอา
ไปเลยมึงเลยนี่ไงลูกเบ้าให้บ้าน
อืม
ต้องนี่
เดี๋ยวเห็ดเจียวจะบาทกันสองบาทกัน
กล่องก็ทาได้นี่
โว้ยไปกินโลด
โอ้งอนงอนงอน
เพิ่นกินทอดเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นได้กินทอดแม่กวาง
หกได้ได้หกโลดิ
มันก็ตายเบิดแล้วบ่ซุ่ม
ผู้ใดได้หกโล
ที่เขาว่าแม่น ที่เขาอยู่บ่
โอ้
เขาอยู่ใน มอนึง
ได้เงินหลายพันแต่นี่หกโลนึง เอาเอกว่า โลละพันหาได้สิเว้ย ตัวละโลแม่หกโล
ไปของโลนะมันได้หกโล ไปสองจังหวัดนี่ แล้วก็พวกลงไปลงให้ แล้วได้ยักตัวมัน ได้ปลาแดกบ่
ปลากูบึ้มไฟขึ้นได้
ตะกี้นี่สี่ตัวเอื้องตัวนึง
ได้ถึงโคกเลยเนาะไอ้ร้านยังได้หลาย ของแม่น้อยยางหมุนไปวนมาก็ออกลำก้นเนาะ
บักม่วงเต็ม
ต้นยับไปพุ่น
มอไซค์เนาะ มาสวนอันก็มอไซค์คันไหนย่านเขาว่าอยู่
ปากปากกาแล้วตัวตัวไข่เบิดเนาะไข่ทุกตัว
ปลากี้ฟังคุณบ่
ปลาไข่เบิด
ไข่เบิดทุกตัว
ก็ว่าอยู่ทางไอ้ หน้าพวกไอ้ไอ้นี่ โอ้เป็นคักดีแต่ว่ามึงไปทางมึงระวังนี่เด้อ หนังสติ๊กก็ไม่ไผ่ ยิงกูเหลือกูเหลือหายทนจีบได้กู มันก็สิยานกันแล้วกูก็ถอดเสียวิวว่าป้าป้าเนาะกูฮ้อนเนาะ ทั้งจมทั้งหยังเนาะลมแม่งเอ้ยกูว่าเตะขี้ดินลมบ่
เว้ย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 
แอะครับแอะครับอยู่บนเนกันยังอยู่คุ้มยืนได้กันนี่เนาะหนังสติ๊กก็ไม่ไผ่
ถิ่มขึ้นทางหลังนะอย่าถิ่มไปทางกล้องนะ เสียดเด้
ยังไงเฮ้ย ว่า ไฟป่า
ไม่ละไม่ละ
อืม
สอยสอยสอย
สุกบ่ปลา โดนี่ โอ้สุกอยู่ตัวนึง
เพื่อนน้องยุ่งยัน
บ่ไล่หรอก
อืม
อันนี้มันไข่มัน ที่ผู้โคตร
อืม อ๋อเดี๋ยวจิ้มหลายตัว อืม
สวรรค์ โอ้นายแต่อ้อมไม่หีบ
นี่ไปอยู่กลางวงข้างบน เอาปากกาละแซ่บตัวเนาะ
อืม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 
เมื่อเราบ่ฮะโอ้เบิดเอากินด้วยครับ
คือมันจะกิน
บ่แล้วมันมันสิซูนต้องเอาไว้ทางที่
คือเขาอยู่หลัง
อืมเดี๋ยวการแล้วนะ
กินโปมโปม จะไป โปมกลับ
การกลัวว่า
มันป่าน
ไอ้แพ้มันเกิดเกิดอุบัติเหตุตะเหิงถ้าปีใด
เครื่องเย็นเนี่ย กุมภา ยี่
ปีนี้บ่
ยี่สองยี่สามกุมภานี่แหละ
ปีนี้บ่
แม่น
เกิดอยู่บ้านน่ะบ่
อืมที่เขาในร้อยเอ็ดล่ะ
เมาเหล้าขาวบ่เนาะมัน
ก็ มีแน่นล่ะ อยู่ในการ ขับรถ
ว่าได้ติด แต่รถไปติดมา
อืม
กันขับรถไถติแต่อยู่ในการตำหงยังมีอยู่ติ
อืม อืม มีการอยู่แบบ
พี่เด้เฮียหน้าหมอคือว่าเมาหน้าหมอ
ใส่เครื่องปรุงไป
ฮะ เห็นบ่ ตอนไหนวะ
ไม่ซื้อน้ำแข็งมากินเนี่ย โอ้ย ตัวน้องนี่ตัวที่
เดี๋ยวเพิ่นฮอดเพิ่นเพิ่นพุ่นกันยังเอื้อนเพิ่น
กอง
ก็จะสีไปเลย เขาหนีเบิดเอาไปไว้ต้อง โอ้ย
ว่าหันบ่ออก หันบ่เฮ็ดกับ ไปน้ำน้ำเบิดเนาะ
ไว้กันฝนมาเนี่ยก็ไปหาว่างไข่ทั้งนั้น
อืม
มันบอกจักว่าความตายอยู่ทั้งหน้ามันอยู่มันไป คือป่าประเทศนอก
เห็นบ่เจ้ามาใส่เบ็ดมันก็บืนหรอกคือเอา
อืม อันใส่เบ็ดยิบขาหลังเปลี่ยนเอาบ้างยังก็ปีไก่บ่
มีตัวหลุยถือเลยเนาะ
โอ้
ตัวตัวแรกหลุย
ใส่เบ็ดเสาหาหลังได้ปลาหลายตัวเนาะ
ใส่ไปใส่ยังหงหกไว้เนี่ยบอกว่าใส่ ท่านหันหลังให้อยู่ถือกอะ
เนี่ยใจยืน โอ้แน่นอนแน่นอน
แกนพร้อมเนาะ
เพิ่มแปมในการด้วย
บายที่แล้วเจียงกงนั่น ดังไฟถ่าเลยครับ เป็นดาวแฮทีอยู่ครับ
อืม
ตากไฟเสียง
อืม
วันว่าท้องทำบาก็ได้ปิ้งแล้วปลาเขา คุยล่ำ นอนเห็นเป็นรอย บ่เบิ่งกล้องวงจรบ่กี่ขโมยเลย
อืมกับ เป็นข้าวดังก็ย้อน เพิ่นนึกว่าบ่มีวงกล่องวงจรตัวอืม ทำ
ทำอะไรกล้องถามพร้อมนะมันเสด็จไปได้นั่น
ดีแล้ว
ย่องไปบักคัก
เส้นมันตาไหลกว่าหันอีก <laughs> ผมมี สุดท้าย
เอาแอมบ่
อืม
เดี๋ยวมันฮอดเศร้ากว่าหรอบ่
เออ
หมอหยองกับแม่น ลูกพ่อใหญ่กวางสีนี่ก็แม่น
บ่
อีมาตะนอกไหมมันบ่นั่นล่ะถือยา
เออเออนั่นละอืมอืม
แล้วก็นี่ พุ่นมาแตะปีพุ่นละ
อืม
ที่ตายก็มาไงเนี่ย เขาจะพวกไอ้มีเงิน
โอ้แต่ญาติเนาะ เลือดเย็นเพราะ โหด มหาโหดเลย
มันตายเอาทรัพย์สินของผู้ตาย
อืม
แล้วไปให้ ไปต้องมามาผูกพันติดหนี้อยู่ในวงแท้อีกได้ป่ะแล้วน้ำญาติได้ป่ะเนี่ย
อืม แต่ที่นี่
ใครก็ปล่อยเงินกู้ข้างนอกระบบ
กฎหมายเขาคือว่า ไอ้ ประหารชีวิตบ่ได้เพราะว่าอย่างที่ท้องในกฎหมายว่า
อืม
คือ
แมนต้องคลอดซะกันพุ่นแล้ว
คลอดแล้วก็ฆ่าบ่ได้คือเอาเด้เหลือจำคุกตลอดชีวิต
ต้องเลี้ยงลูก
<laughs> โอ
ต้องตลอดปีต้ลอดชาติไปนั่นแหละ
ย เออ อืม แต่ว่ามันก็อันตรายเนาะแม่นออกมากับ
กฎหมายไทยเหรอ
เราเป็นคนเลือกอันนี้อยู่แล้ว มันก็เลยโอ้ยจะสิวางได้ โหดโหด โหดมาก ละมันก็
ช่วงมัน ช่วงนั้นมันพังเลยคือมัน แก้ว่าแก้ว่าแก้ว่า
อืม
แก้ได้ คือคือ คือบักหลอด
อืม โอ้ ได้การด้วยปลาเห็นไหม
อือฮึปลารูด
มัน เนื้อมันหวานดีไหม
คุณไปรดน้ำมัน น้ำนัว
อืม เพิ่งได้กิน
วิ่งก็แซ่บก้นก็แซ่บนี่
ยิ้มหวานยังไง
อืม
กินแบบชาววัง
ไข่มันเดียงนี่
ต้นแบบ บ่ได้ใส่
งุ้มได้ปากกาตัวเดียว
ตะไคร้
เชียงกงปิ้งกินคนละไฟนะไว้เนาะ
อืม
ทำนั่นน่ะเจ้าของน้องได้กิน
อืม อืมดีแล้วล่ะ
เนี่ยกันขีดเส้นตายให้แบบนี้
อืม อืม
หมวดโจ้ ไปเฮ็ดเนาะ ปลาเรียกว่าล่ะ ตลาด ไปทางแกง ก็ได้ถังสีนึงทำสองเนาะ
โอ้เฮ็ดแม่นเฮ็ดเฮ็ดไม้ไผ่แห่งสิคักเด้ยามมันเข้าอยู่
ไผ่ครับกอกอนอดเขามัดเป็นโคนเป็นโคนเด้อ
อืมอืม
พวกเจ้าพายเฮ็ด กอนอดเลย <coughs> พวกกุ้งพวกอย่างมันจะไป ไปไปอยู่น้ำกอนอด ตลาดมันจะไปกินกุ้ง
อืม
ที่หมองอาศัยชื่อเขามัดแน่นๆหัวไทยจังซี่นะ
หมายถึงว่าเขาโจม
คือคือมัดอ้อยนี่
เขาโจมขึ้นบ่ที่พะแยงบ่
ซุ้มป่ามันจะไปกินเปียกมันเห็นไหม
ถ้ายังเอาไปส่วนเราก็ยังไปส่วนอันตอนกุ้งได้ยัง
อืม
กินเปียกมัน
นี่ที่มันพาเฮ็ด
อืม
หมองละสองคน ก้นทำมันว่ากรอบของมันทำเนาะทำอะไรให้แต่ว่า ในไพ่บ้านสามป้อง คือเขาปักเป็นหู้ไว้ซื่อ
เห็น
มัดกลางมันได้สามสี่ลำเลยละ
เห็นมีหูเขาบ่
อ่ามัดกลางแล้วก็เอากอนอด
นั่นละ
อ้อมไว้แล้วก็มัด
นี่เด็
เป็นอาทิตย์นึงไปเลยทั้งนั้นไปเอา
<laughs> โอ้ป่ายำนี่ไข่ทุกตัว ไข่ทุกตัว
อ่ามันจะฮอดฤดูฝนจ้ะ
อืม
มันจะฮอดฤดูว่างไข่
ถ้าเป็น แต่บังเอิญมาได้แต่ตัวตัวแม่ครับผม
ไข่ท่านได้ว่างอยู่ โอเคตัวผู้ไม่มีหรอก
<laughs> ตรงผู้จะไปเขาเขาเขาบืนลงลงล่างหมดแล้ว
ถ้ามันเนี่ยล่ะตายเสื้อออกหมดก็ตาย
อืม
ทำปลา นั่นละ อยากอยู่ว่าความตายอยู่ทั้ง
ปลาแซลมอน
อยู่ทั้งหน้า
จังไดก็ต้อง
ก็ต้องดันก็ไปว่างไข่อยู่ทั้งเหนือน้ำ
จังไดก็ต้องบืนไปให้ฮอด
กาว่าไข่เจ้าของลงมาหอดเป็นลูกแล้วนะ
อืม
หอดใต้น้ำมองมองอยู่นะ มันตรงนี้เหรอทำอันเดอบีดอันละจักอยู่ว่าแขกับสิงโตทา
อืม ก็บืนไปถ่าแล้วบืนบืนไปตายเนาะ
เอาหลายสูนะ
อืมมันบืนไปยั่งเด้อบืนไปตาย นั่นก็เป็น
ที่จังไหนก็คือนั่งใครก็ตายไปหมดล่ะ
อืม
ไอ้กลับไปก็เฒ่าตายแล้ว ใครออกก็ตาย
ไปซื้อมากินอยู่ นี่ อันน้อยตอนน้อยๆสามร้อยกว่าบาทเนาะ แพงกว่าเนื้ออีกเนาะ เนื้องัว
แซลมอนนี่บ่
อืม
สูปลาปีก้าก็ได้ดอกโดย
สู่บะเค็งปลานิ่นมาแล้ว
เมื่อน่ะบ้านแหที่
ปลาแซลมอน
ปาก
ปลาคักขนาดเลยครับปลาเผา
อันนี้พอเจอไป
นี่แหละครับมา หากิน ปลาครับบ่าวแอสายลุยครับเพิ่นสูบน้องสูบปลา รายการเด้ เออ ได้ กินต้มส้มปลากาที่สุดยอดแล้วผมว่า แซ่บอีหลี นี่ครับมันเป็นบอนเบื้องน้ำท่วมครับผม แม่นเบิร์ดได้ครับนี่ นี่ อีกสูบน้องนี่แล้วเพิ่นก็สิสูบน้องนี่ครับ ไปเรื่อยๆ อาจจะ ทาง อาจจะโอ้ ลำบากนิดนึงครับผม นี่ครับบอลผมเคยมาใส่ป่าใส่เบ็ดป่าน้ำท่วม เบื้องนี่นะครับ ที่มันหมานช่วง บางหนึ่ง รถกระจอดอยู่พุ่นละ นี่แหละบอลที่ผมนั่งกินอยู่พุ่นละ บรรยากาศครับผมบรรยากาศกินข้าวปลามื้อนี้ ปลาบ่มีหรอกครับ แต่ว่าเขาเขาเอิ้นแบบภาษาอีสานบ้านเฮากินข้าวปลากินข้าว อยู่ไฮ่อยู่นาจังซี่นะครับ นะอยู่ดีมีแฮงเลยทุกคนครับผม เดี๋ยว ลูกพี่เพิ่นฮ้อนเพิ่นอยากเมียแล้ว ลูกพี่ไผ่ มื้ออื่นผมก็ได้ส่งเมียส่งลูกชายแล้วเพราะว่าเพิ่นจะไปสอบแข่งขัน สวดมนต์ <laughs> อยู่ดีมีแฮงครับ สวัสดีครับ